สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto ถึงแม้ว่าบริษัท Volvo จะถูก Take Over ไปโดยบริษัทชั้นนำจากประเทศจีน แต่การบริหารงานของบริษัท Volvo ยังคงรูปแบบเดิม การผลิตและการดีไซน์ยังคงรูปแบบเดิม ไม่มีกลิ่นอายของทางจีนเข้าไปผสม แต่การจัดจำหน่ายหรือการทำตลาดนั้นมีการปรับเปลี่ยนมากยิ่งขึ้น โดยบริษัท Volvo ได้เริ่มเข้ามาทำตลาดในทางภูมิภาคเอเชียมากขึ้น โดยเราจะเห็นได้ชัดเจนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่า Volvo ได้มีการนำรถเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยมากขึ้น มีการโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ในประเทศไทยมากขึ้น และล่าสุดทาง Volvo ได้นำ New Volvo XC40 Recharge ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ที่มีความคล้ายคลึงกับรุ่น XC40 ปกติมาเปิดตัว และจะวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วย ตัวนี้จะได้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วพร้อมยาง 235/50 R19 และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วพร้อมยาง 245/45 R20 ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูบึกบึนสูงตามสไตล์รถยุโรปสำหรับรถ New Volvo XC40 Recharge จะมาพร้อมกับตะแกรงหน้าแบบชุบโครเมียมมันวาว พร้อมโลโก้คาดตรงกลาง ไฟหน้าทรงค้อนแห่งเทพเจ้าทอหรือที่เรียกว่า Thor Hammer นะครับ เป็นแบบ LED ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่จะแตกต่างจากรุ่น XC ตัวอื่นๆ ไฟท้ายแบบ LED รูปทรงตัว L ขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในเวลาค่ำคืนได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับหลังคาแบบ Panoramic Sunroof ที่ซุ้มล้อด้านหน้าซ้ายจะมีช่องเสียบชาร์จไฟ ในส่วนของหลังคารถกระจกมองข้างและคิ้วชายด้านล่างจะถูกตัดด้วยสี two-tone รอบคันแบบสี Black Stone และสีเทา Thunder Grey Metallic สำหรับอุปกรณ์ภายในจะเหมือนกับรุ่น XC40 ปกติ โดยจะมีพื้นที่ห้องโดยสารและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆ เช่น แท่นชาร์จสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เครื่องเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ Harman Kardon ติดตั้งจอสั่งการแบบทัชสกรีนเป็นอุปกรณ์มาตรฐานขนาด 9 นิ้ว สามารถลากนิ้วและแตะเพื่อสั่งงานระบบนำทางผ่านทางแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดาย มีระบบสั่งการด้วยเสียง มีมาตรวัดแบบ TFT ขนาด 12.3 นิ้ว มาดูในส่วนของพละกำลังของเจ้า Volvo XC40 Recharge Plug-in Hybrid กันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เทอร์โบ 3 สูบ รหัสเครื่องยนต์จะเป็น B3154T5 ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 180 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 265 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบถึง 5,000 รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 82 แรงม้า ที่ให้แรงบิดขนาด 160 นิวตันเมตร มาพร้อมกับลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ขนาดความจุ 7 กิโลวัตต์อาวและเมื่อทำงานร่วมกันสามารถรีดพลังแรงม้าได้สูงถึง 162 แรงม้า และแรงบิดได้สูงถึง 425 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 สปีดนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า จะสามารถวิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ 46 กิโลเมตรในโหมดไฟฟ้าอย่างเดียว ทำอัตราเร่งได้สูงสุด 0 ถึง 100 กิโลเมตรภายใน 7.3 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้สูงถึง 204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวแบตเตอรี่นั้นสามารถชาร์จเต็มได้เร็วสุดอยู่ที่ 2.5 ชั่วโมงผ่านระบบ Fast Charging นะครับ แต่ถ้าเป็นสายปกติจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 3.5 ถึง 6 ชั่วโมง สำหรับระบบความปลอดภัยภายใต้มาตรฐานของ Volvo จะใช้ชื่อว่า IntelliSafe โดยมีมาตรฐานต่างๆ ดังนี้นะครับ ระบบป้องกันการชนขณะขับขี่ที่ความเร็วต่ำรุ่นล่าสุด ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถวิ่งเข้ามาทางด้านข้างขณะถอยหลังออกจากที่จอด ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบบังคับพวงมาลัยเพื่อหลบรถที่สวน ระบบแจ้งเตือนเมื่อมียานพาหนะอยู่ในมุมอับของสายตา ระบบเตือนการชนด้านหลังพร้อมเบรกเมื่อรถหยุดนิ่ง ระบบตรวจจับยานพาหนะคนเดินเท้าจักรยานสัตว์ใหญ่ ระบบป้องกันรถยนต์วิ่งออกนอกช่องทาง ระบบบังคับพวงมาลัยเพื่อหลบรถวิ่งสวน ระบบแจ้งเตือนป้ายจราจร ระบบแจ้งเตือนเพื่อป้องกันรถวิ่งออกนอกเลน กล้องมองหลังสำหรับการจอดรถ ระบบเซ็นเซอร์ช่วยในการจอดรถทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามสภาพถนนและระบบแจ้งเตือนป้ายความเร็ว ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบช่วยในการจอดรถกึ่งอัตโนมัติ กล้องแบบ 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบตัวรถได้แบบ Bird's Eye View สุดท้ายเรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับ New Volvo XC40 Recharge Plug-in Hybrid Recharge วางจำหน่ายในประเทศไทยทั้งหมด 3 รุ่น โดยรุ่นแรกจะเป็นรุ่น XC40 Recharge T5 R Design Expression ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,090,000 บาท ส่วนรุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่น XC40 Recharge T5 R Design ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,390,000 บาท ส่วนรุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่น XC40 Recharge T5 Inscription ราคาจะอยู่ที่ 2,390,000 บาท เช่นกันนะครับ ใครชอบรุ่นไหนสามารถไปทดลองขับได้ที่ศูนย์ Volvo ประเทศไทย โดยราคาตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,090,000 บาท ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อเทียบกับรถ SUV จากค่ายแบรนด์ญี่ปุ่น อย่างตัวท็อปๆเลยก็จะเป็น 1,800,000 บาท แต่ตัว Volvo จะได้มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเข้ามา เรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และเรื่องของความหรูหรา อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของศูนย์บริการและราคาอะไหล่ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ